กำเนิดคลื่นเช่นเป็นหลอดไฟเล็กๆสามารถเปล่งแสงเนี่ยออกไปทุกทิศทาง 2.2 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เท่าของ power ดวงอาทิตย์ เราจะมาดูเรื่องของการส่งผ่านพลังงานไปกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นแบบไหนก็ตามมันคือรูปแบบหนึ่งของการส่งผ่านพลังงานทีนี้เราจะเริ่มจากการนิยามปริมาณตัวหนึ่งทาง Physics ที่ใช้ในการสื่อความหมายของการถ่ายทอดพลังงานไปกับคลื่นนิยามชื่อปริมาณตัวใหม่นะครับเรียกว่า Poynting vector นะครับเราใช้สัญลักษณ์เป็นเวกเตอร์ s ก็คือนิยามว่าเศษ1ส่วนมิว0 e cross b ครับทิศทางของ Poynting vector มันก็คือทิศทางเดียวกับฝั่งขวาครับมันก็คือทิศทางสนามไฟฟ้าแล้วก็ cross กับทิศทางสนามแม่เหล็กแต่ปรากฏว่าการ cross vector จากสนามไฟฟ้าไปหาสนามแม่เหล็กมันคือทิศทางของ c ครับอย่างเช่นในรูปนี่คือทิศทางสนามไฟฟ้าตามแนวแกน y มีสนามแม่เหล็กอยู่ตามแนวแกน z ใช้กฎมือขวานะครับเอา4นิ้วชี้ตามแกน y 4นิ้วไปหาแกน z แปลว่าตอนนี้ทิศทางที่คลื่นกำลังเดินทางก็คือนี่ครับตามแนวแกน x แล้วผลพลอยได้จากการ cross นี้ก็คือทิศทางของความเร็วแสงจะกลายเป็นทิศทางของ Poynting vector ด้วยครับขนาดของเวกเตอร์ s ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วนมิว0ขนาดของเวกเตอร์ e cross b ไอขนาดของเวกเตอร์ e cross b เป็นขนาดของสนามไฟฟ้าขนาดของสนามแม่เหล็กแล้วคูณกับไซน์เซตาโดยที่เซตานี้นะครับก็คือมุมระหว่างทิศทางของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กแต่สนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กมันจะมีทิศทางตั้งฉากซึ่งกันและกันเซตามุมนี้ก็คือมุม 90 ครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นว่าขนาดของเวกเตอร์ s ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วนมิว0 EB ครับในสถานการณ์ของโจทย์บางครั้งนะครับเราอาจจะรู้แค่สนามไฟฟ้าอย่างเดียวไม่ได้ดูทั้งสองสนามพร้อมกันอันนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องรู้สนามใดสนามหนึ่งอีกสนามหนึ่งก็มาได้เรามีความสัมพันธ์หนึ่งใช่ไหมล่ะ E ส่วน B มันเท่ากับ C ถ้าเกิดพี่ลองย้ายค่าเข้าไปในนี้ก็จะกลายเป็นว่านี่ก็คือขนาดของ Poynting vector กรณีที่เรารู้เฉพาะสนามไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราจะมาลองดูความหมายทาง Physics ของมันกันนะครับ S นะครับคืออัตราการส่งผ่านพลังงานต่อพื้นที่หน่วยของ Poynting vector นะครับมันคือหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตรครับน้องก็จะมองเห็นปัญหาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่า Poynting vector เนี่ยค่าของมันเนี่ยนะครับมันขึ้นกับตำแหน่งและเวลาครับมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้ครับเป็นฟังก์ชันไซน์กำลังสองเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยการใช้ Poynting vector มันก็ยังเกิดปัญหาคือมันไม่สะดวกกับการใช้งานนั่นเองครับเราก็เลยจะทำแบบนี้ครับเราจะไปหาเป็นค่าเฉลี่ยของ Poynting vector แทนครับเราจะมานิยามปริมาณตัวใหม่เราเรียกว่าความเข้มนิยามก็คือว่าค่าเฉลี่ยของ S ละและพี่ก็ใส่สนามไฟฟ้าเวอร์ชันเต็มยศเข้าไปนะครับเนื่องจาก E maximum ตัวนี้นะครับมันเป็นค่าคงที่แล้วก็เหลือแค่เฉลี่ยไซน์กำลัง2 kx ลบโอเมก้า t ไซน์กำลัง2เนี่ยนะครับหาค่าเฉลี่ยออกมาได้เศษ1ส่วน2เนื่องจากตอนนี้สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กมันเป็นฟังก์ชันไซน์ E max กำลัง2หาร2เนี่ยเขียนใหม่ครับเราก็จะเรียกสนามไฟฟ้าสูงสุดหารรูท2ตัวนี้ครับนี่คือค่า RMS ของสนามไฟฟ้าทำนองเดียวกันสนามแม่เหล็กก็เป็นฟังก์ชันไซน์เหมือนกับสนามไฟฟ้าแหละถูกไหม งั้นสนามแม่เหล็กเราก็สามารถนิยามค่า RMS ให้มันได้เช่นเดียวกันครับเมื่อเรานิยามแบบนี้นะครับเราก็เขียนตัวนี้ใหม่ครับก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วนมิว0 c e RMS กำลัง2ในบางครั้งเนี่ยนะครับสำหรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเรามักจะสนใจคลื่นที่มีแหล่งกำเนิดเป็นแหล่งกำเนิดเล็กๆแหล่งกำเนิดคลื่นเช่นเป็นหลอดไฟเล็กๆสามารถเปล่งแสงเนี่ยออกไปทุกทิศทางได้เหมือนกันหมดเราก็มองว่าพื้นผิวที่คลื่นไปตกกระทบก็จะกลายเป็นพื้นที่ผิวของรูปทรงกลมเพราะนั้นเราก็เขียนความเข้มอีกแบบหนึ่งได้ก็คือว่าความเข้มของคลื่นครับก็จะเท่ากับ power ของ source หารด้วยพื้นที่ผิวที่คลื่นตกกระทบก็คือพื้นที่ผิวทรงกลม4 พาย r กำลัง2ครับความสัมพันธ์นี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะในกรณีที่คลื่นนะครับมันแผ่ออกไปรอบแหล่งกำเนิดทุกทิศทางใน3มิติเท่านั้น r กลายเป็นระยะห่างจากแหล่งกำเนิดไปถึงผู้สังเกตครับ P ในสูตรนี้คือ power เรามาเริ่มต้นดูตัวอย่างกันเลยนะครับบอกว่าเมื่อเราเงยขึ้นไปนะครับมองดาวเหนือบนท้องฟ้าเราจะเห็นแสงจากดาวเหนือไกลออกไป431 ปีแสงงั้นพี่เริ่มเขียนข้อมูลนะว่า R ระยะห่างครับ431 ปีแสงแล้วเขาบอกว่าดาวเหนือเนี่ยครับมันให้พลังงานด้วยอัตรา 2.2 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เท่าของดวงอาทิตย์แปลว่า power นะครับของแสงจากดาวเหนือเนี่ยเป็น 2.2 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เท่าของ power ดวงอาทิตย์ครับเขาบอกว่าให้เราหาค่า RMS นะครับของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็ก เอาล่ะงั้นเราเริ่มต้นแบบนี้ครับพอเราเห็น power ระยะห่างตรงนี้ปุ๊บงั้นพี่นึกถึงความเข้มของคลื่นมันเท่ากับ P แล้วหารด้วย4 pi r กำลัง2ครับงั้นแปลว่าตอนนี้นะครับเราก็จะสามารถหาความเข้มของแสงที่มาถึงเราได้แล้วถูกไหมแต่ไม่จบละสิเพราะว่าโจทย์เขาต้องการให้สนามไฟฟ้า RMS เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเข้มน้องก็จับไอ้2ตัวนี้ครับมาเท่ากันแล้วก็แก้สมการหา ERMS ออกมาที่เหลือก็แทนค่าตัวเลขอย่างเดียวแล้วครับเราก็จะได้สนามไฟฟ้า RMS ออกมา 1.24 นะครับ10กำลังลบ3โวลต์ต่อเมตรยังไม่จบนะครับเพราะว่าเขาให้เราหาสนามแม่เหล็กด้วยถ้าเรารู้สนามไฟฟ้าก็จะรู้สนามแม่เหล็กได้พอถ้าเกิดเราอยากได้สนามแม่เหล็กน้องก็ไขว้ครับนิดนึงคิดเลขออกมานะครับได้คำตอบสนามแม่เหล็กมีค่าเป็น 4.1 10 ยกกำลังลบ 12 เทสลา